สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ยายซิมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวยายสิเอาน้ำปลากับผงปรุงรสใส่ก่อน ยายซิมเบิ่งแล้ว โอ้ น้ำขาวจันพานเลยพี่น้องจ้า ผงปรุงรสใส่ ใส่พอประมาณกันจ้ะ ส่ำนี้ก่อน ยายซิมเบิ่งแล้ว ใส่หลายปานใดก็บ่เผ็ด ยายก็เอาพริกป่นกับบักนาวกับพริกโขลกหยาบๆ ใส่นำเลยพี่น้อง แบบนี้คงจะแซ่บแท้ เสริมรสเข้าไป ยายมักแบบมั่วๆ รสจ้ะ ไฟก็สิอ่อนพอดี พดบุบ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  บอกไว้ก่อน ยายสิใส่ตั้งแต่ผักชีหอมกับหอมเปรย์พี่น้อง ตาเพิ่นบ่มักผักกะแยงแหมพี่น้อง ยาย ถ้าอยากยายก็สิต้องต้มกินแต่ยายนะ บ่อยากคนเด้ ซีมตัวบัดนี้ ส้มบักขาม ส้มบักขามดิบต้องเอาส่ำนี้ละ เดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่อีกจักหน่อย ผงปรุงรสพอแล้ว มันสิเค็ม พอให้มีรสส้มรสเผ็ด ส้มบักเปรี้ยวบักขามแบบพออร่อยๆ นี่ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ หัวปลายาย โอ้ย สุดยอด พอดีแล้วพี่น้อง มันสิเละ ยายสิเอาส่ำนี้ละจ้ะ ต้มปลากินข้าวแลงข้าวเย็นละจ้า นี่ มืดพอดีเลยพี่น้อง มอดมืดมืดมืด สนิทมิตรสหายพอดีเลย เห็นหงอยู่ดอก กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ต้มปลาใส่บักขามดิบ ฟักบักขามดิบ ซดนัวๆ เปรี้ยวกลมกล่อมนิดๆ ใส่มะนาวเสริมนิดหน่อย ต้มแบบบ้านๆ อีหลีเด้พี่น้อง ขากล้องลงให้เบิ่งก่อน สุดยอด